สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากหน่วยเคมีบำบัดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดและวิธีการดูแลตนเองค่ะ
ยาเคมีหรือที่เราเรียกว่า chemotherapy นะคะ หมายถึงสารเคมีที่มีฤทธิ์ในการทำลายหรือยับยั้งเซลล์ที่แบ่งตัวเร็ว ในกรณีนี้หมายถึงเซลล์มะเร็งรวมถึงเซลล์ปกติ ซึ่งยาเคมีบำบัดจะมีผลในการยับยั้งเซลล์มะเร็งมากกว่าเซลล์ปกติ โดยกลไกนั้นจะไปทำลายยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ จึงทำให้เซลล์ตายไปในที่สุดค่ะ ยาเคมีบำบัดมีหลายรูปแบบนะคะ ส่วนใหญ่จะให้เป็นยาที่ให้ทางหลอดเลือดดำ แต่ว่าถ้าในกรณีอื่นๆ ก็อาจจะมีที่ใช้เป็นยากิน รวมถึงยาที่ฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนัง หรือว่าแบบที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ การรักษาในแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไป เนื่องจากชนิดแล้วก็ระยะของมะเร็งที่แตกต่างกันค่ะ แนะนำยาเคมีบำบัดสูตร ที ซี นะคะ ยาเคมีบำบัดสูตร ที ซี เป็นยาสูตรที่ใช้ในมะเร็งเต้านม จะประกอบด้วยยา สอง ตัว ได้แก่ โดซีเท็กเซล และไซโคฟอสฟาไมด์นะคะ โดยยาทั้งสองชนิดจะมีลักษณะเป็นของเหลวใส จะเป็นการให้ผ่านทางหลอดเลือดดำค่ะ ทุก สาม สัปดาห์ รวมๆแล้วจะประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะคะ ใช้เวลาในการให้ยาโดยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ การเตรียมตัวก่อนมารับยาเคมีบำบัด ข้อที่ หนึ่ง ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ข้อ สอง ควรรับประทานอาหารและยาโรคประจำตัวอย่างต่อเนื่อง รวมถึงวันที่มารับยาเคมีบำบัด ควรนำยาโรคประจำตัวติดตัวมาด้วย ข้อ สาม หากมีอาการผิดปกติ ควรแจ้งแพทย์พยาบาลทุกครั้งก่อนมารับยาเคมีบำบัด ข้อ สี่ ก่อนที่จะมารับยาเคมีบำบัด แพทย์จะทำการตรวจเลือดเพื่อดูระดับเม็ดเลือดว่ามีความปลอดภัยที่จะมารับยาหรือไม่ค่ะ การปฏิบัติตัวขณะให้ยาเคมีบำบัดนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ระวังไม่ให้บริเวณที่แทงเข็มเปียกชื้น ข้อ สอง ระวังสายน้ำเกลือหากพับงอหรือดึงรั้ง หากจะต้องไปเข้าห้องน้ำก็ให้ระวังบริเวณสายนะคะ ข้อที่ สาม การนั่งหรือเดิน หากมีเลือดไหลย้อนกลับเข้ามาให้แจ้งพยาบาลทันที เพราะว่าเราจะกลัวเรื่องการอุดตันของลิ่มเลือดค่ะ ข้อควรระวังขณะรับยาเคมีบำบัดนะคะ เนื่องจากยาเคมีบำบัดทุกชนิดมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ เช่น หากมีอาการร้อนวูบวาบ แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก คันตามเนื้อตัว มีใจสั่น เวียนศีรษะ หากมีอาการดังกล่าวให้รีบแจ้งพยาบาลทันทีค่ะ
ผมร่วงมักเกิดหลังจากได้รับยาครั้งแรกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ โดยผมจะเริ่มร่วงเรื่อยๆจนหมด การตัดผมสั้นหรือโกนผมหลังจากที่ผมเริ่มร่วง อาจช่วยลดความวิตกกังวลและง่ายต่อการดูแล และหลังจากหยุดยาเคมีบำบัดแล้ว ผมจะค่อยๆขึ้นใหม่ โดยอาจมีลักษณะสีที่แตกต่างจากเดิม เช่น เป็นผมหยักโศก หรือสีผมเปลี่ยนไปเป็นสีขาวหรือสีเทาค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เช่น การดัดย้อม เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณหนังศีรษะ สอง หลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนในการเป่าผม ควรเลือกใช้เป็นลมธรรมดาค่ะ สาม ใช้แชมพูที่อ่อนโยนกับหนังศีรษะ เช่น แชมพูเด็ก สี่ อาจใช้น้ำมันเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณหนังศีรษะ เพื่อลดอาการคันจากการแห้งของหนังศีรษะ ห้า สามารถใช้วิกหรือผ้าคลุมผมหรือหมวกคลุมผมเพื่อความสวยงาม และสร้างความมั่นใจให้กับตนเองค่ะ คลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอม คลื่นไส้อาเจียนมักพบได้ หนึ่งถึงสาม วันแรกจากการรับยา ซึ่งแพทย์จะสั่งยาป้องกันอาการก่อนได้รับยาเคมีบำบัด สามสิบ นาที และจะมียาให้กลับไปรับประทานต่อที่บ้านค่ะ หนึ่ง รับประทานอาหารครั้งละน้อยๆแต่บ่อยครั้ง สอง หลีกเลี่ยงอาหารหวาน มันจัด กลิ่นฉุน และควรดื่มน้ำอุ่น น้ำขิง น้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำผลไม้ หรือรับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น ส้ม เพื่อช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน บ้วนปากด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำเกลือหลังอาเจียนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง สาม รับประทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนตามแพทย์สั่ง สี่ ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายเพื่อลดความวิตกกังวล เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ และดูโทรทัศน์ค่ะ เยื่อบุช่องปากอักเสบหรือแผลร้อนใน อาจมีอาการเจ็บ แสบร้อนบริเวณในช่องปากหลังได้รับยา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน หนึ่ง ควรแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่มอย่างเบาๆ บ้วนปากด้วยน้ำเกลือหลังแปรงฟันและหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ หลีกเลี่ยงน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สอง รับประทานอาหารอ่อน เคี้ยวง่าย รสไม่จัด สาม งดเหล้า บุหรี่ หมาก หรือเมี่ยง สี่ ดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน ห้า หากมีแผลในช่องปากหรือเจ็บปากมาก ควรปรึกษาแพทย์ เนื่องจากอาจมีการติดเชื้ออื่นๆร่วมด้วย เช่น การติดเชื้อเริม เชื้อรา ในช่องปาก ซึ่งต้องได้รับการรักษาร่วมกับได้รับยาแก้ปวด เพื่อช่วยให้อาการทุเลาลง
ผิวหนังไวต่อแสง ผิวหนัง เล็บมือ เล็บเท้า รวมถึงแนวหลอดเลือดอาจจะมีสีคล้ำขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการเจอแสงแดดบ่อยๆ เป็นเวลานาน ควรใส่เสื้อแขนยาว กางร่ม และทาครีมกันแดดเมื่อออกไปบริเวณกลางแจ้ง ความคล้ำดังกล่าวจะค่อยๆจางลงเองเมื่อสิ้นสุดการรักษาไประยะหนึ่งค่ะ อาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้าเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ผู้ป่วยมีอาการนอนไม่หลับ ซึมเศร้า อาการคลื่นไส้ อาเจียน รับประทานอาหารได้ลดลง ความอยากอาหารที่เปลี่ยนแปลงไป เบื่อหน่าย อารมณ์แปรปรวน หรือมาจากภาวะซีด ความปวด ยาที่ผู้ป่วยได้รับ หนึ่ง การทำกิจกรรมระหว่างวัน หรือออกกำลังกายเท่าที่ร่างกายสามารถทำได้ เพื่อให้สามารถพักผ่อนได้เพียงพอตลอดทั้งคืน สอง จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการพักผ่อน ลดสิ่งรบกวน กำหนดช่วงเวลาการนอนและการตื่นให้เป็นเวลา สาม รับประทานอาหารให้เพียงพอ เนื่องจากร่างกายที่ขาดสารอาหารหรือแร่ธาตุต่างๆ อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดการอ่อนล้าได้ สี่ ควรงดดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและดื่มน้ำให้เพียงพอ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าได้ หากนอนไม่หลับเป็นเวลาหลายวัน ควรปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม เพื่อแพทย์จะพิจารณาให้ยาคลายกังวล เพื่อสามารถพักผ่อนนอนหลับได้อย่างเพียงพอค่ะ
อาการบวมน้ำนะคะ ผู้ป่วยอาจมีอาการหอบเหนื่อย หรือว่ามีการบวมตามแขนหรือขา น้ำหนักอาจเพิ่มขึ้นได้ หากมีอาการบวมที่ขาแนะนำให้นอนยกขาสูง รวมถึงควรชั่งน้ำหนักเป็นประจำสม่ำเสมอ และควรแจ้งให้แพทย์ทราบทุกครั้งค่ะ
เม็ดเลือดแดงต่ำ ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย ควรรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง อาทิเนื้อสัตว์ ผักใบเขียว เช่น ใบชะพลู กวางตุ้ง เป็นต้น เพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง และพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ เม็ดเลือดขาวต่ำ ส่งผลให้ภูมิต้านทานลดลง ทำให้มีไข้ติดเชื้อง่าย หนึ่ง ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายโดยอาบน้ำทุกวัน ดูแลช่องปากและฟัน โดยแปรงฟันให้สะอาดและบ้วนปากด้วยน้ำเกลือบ้วนปากทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร สอง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารและหลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้ง สาม รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ และเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่สะอาด งดของสุกๆดิบๆ ของหมักดอง ผักสด ผลไม้เปลือกบาง และนมเปรี้ยว เลือกรับประทานน้ำผลไม้และนมที่ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์ หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้ที่คั้นใส่ขวดขาย สี่ มีปรอทวัดไข้ติดตัวไว้เสมอ เมื่อมีไข้มากกว่า สามสิบแปด องศา หรือมีอาการท้องเสีย ปัสสาวะแสบขัด ควรพบแพทย์ทันที ไม่ควรรับประทานยาลดไข้เอง ห้า หลีกเลี่ยงการพบปะบุคคลที่เป็นไข้หวัด หัด อีสุกอีใส วัณโรค รวมถึงโรคติดเชื้ออื่นๆ หก หลีกเลี่ยงการไปในแหล่งชุมชนที่แออัด เช่น ตลาด โรงภาพยนตร์ และห้างสรรพสินค้า ถ้าจำเป็นต้องไปควรใส่แมสหรือผ้าปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ เจ็ด แพทย์อาจพิจารณาให้มีการฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวตามความเหมาะสม เกล็ดเลือดต่ำ อาจทำให้มีเลือดออกง่ายหยุดยาก มีจุดจ้ำเลือดตามตัว เลือดออกตามไรฟัน ประจำเดือนมามากผิดปกติ อุจจาระมีสีดำ หรือถ่ายอุจจาระเป็นสีเลือด หรือมีเลือดออกมากเมื่อเกิดบาดแผล หนึ่ง แปรงฟันด้วยแปรงสีฟันที่มีความอ่อนนุ่ม และแปรงฟันด้วยความนุ่มนวล เพื่อลดโอกาสการเกิดเลือดออกตามไรฟัน สอง รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่นผักสุก ผลไม้เปลือกหนา หรือรับประทานยาระบายที่แพทย์จัดให้ เพื่อไม่ให้เกิดอาการท้องผูก เพราะอาจจะทำให้เกิดเลือดออกเมื่อขับถ่ายอุจจาระได้ ห้ามใช้ยาระบายหรือยาสวนทวารเอง เนื่องจากอาจจะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ สาม สังเกตอาการผิดปกติ เช่น อาเจียนเป็นเลือด อุจจาระเป็นเลือด ปัสสาวะเป็นเลือด หากมีอาการผิดปกติดังกล่าวควรมาพบแพทย์ก่อนนัด สี่ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดบาดแผลและอุบัติเหตุต่างๆค่ะ
อาการชาปลายมือปลายเท้าและปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ผู้ป่วยอาจจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ พบได้บ่อยที่บริเวณกล้ามเนื้อขา อาจจะเป็นประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากที่ได้รับยาเคมีกลับไป ส่วนเรื่องอาการชาปลายมือปลายเท้าอาจจะมีอาการเพิ่มขึ้นได้ทีละน้อย อาจจะมีความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนร่วมด้วยค่ะ หากมีอาการปวดที่กระทบกับชีวิตประจำวันนะคะ ผู้ป่วยสามารถรับประทานยาพาราเซตามอลทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงได้เพื่อระงับอาการปวด แต่หากอาการปวดยังไม่ดีขึ้น มีอาการปวดมากขึ้น แนะนำให้รีบมาพบแพทย์ค่ะ ควรบริหารร่างกายโดยการกำมือนะคะ อาจจะใช้ลูกบอลลูกเล็กๆก็ได้ค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่าชาที่บริเวณปลายเท้า อาจจะใช้การบริหารขาโดยการกระดกปลายเท้าขึ้นลงได้นะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงการบีบนวดที่ลงแรงค่ะ หากมีอาการชามากขึ้นจนผู้ป่วยไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ เช่นไม่สามารถติดกระดุมเสื้อได้ หรือว่าหยิบจับสิ่งของแล้วร่วง รวมถึงการใส่รองเท้าที่เดินไปแล้วหลุดโดยที่คนไข้ไม่รู้สึกตัว แนะนำให้แจ้งแพทย์เจ้าของไข้นะคะ ผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดต่อระบบสืบพันธุ์ ยาเคมีบำบัดจะมีผลต่อการทำงานของอวัยวะ รวมถึงเซลล์ในระบบสืบพันธุ์ทั้งรังไข่และอสุจินะคะ ก็คืออาจจะทำให้เกิดภาวะที่มีบุตรยาก หรืออาจทำให้ไม่มีบุตรเลย หรือถ้าหากมีการตั้งครรภ์อาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ค่ะ สตรีวัยเจริญพันธุ์ควรจะมีการคุมกำเนิดนะคะ ด้วยการใช้ถุงยางอนามัย หากจำเป็นที่จะต้องกินยาคุมกำเนิด แนะนำให้ปรึกษากับแพทย์ก่อนค่ะ ยาเคมีบำบัดแทบทุกชนิดจะมีอาการข้างเคียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางท่านอาจจะเกิดขณะรับยา หรือบางท่านอาจจะกลับไปเกิดเมื่อตอนอยู่ที่บ้าน หากมีอาการผิดปกติหรือมีผลข้างเคียงที่เกิดจากการให้ยาเคมีบำบัด ก่อนที่จะมารับยาครั้งต่อไป แนะนำให้แจ้งแพทย์เจ้าของไข้ก่อนทุกครั้ง เพื่อที่แพทย์จะได้ประเมินอาการนะคะ เพื่อผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยมาพบแพทย์ให้ตรงตามนัด และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดจนกว่าจะครบแผนการรักษา
ความพร้อมของผู้ป่วยมีความสำคัญมากต่อการรักษา หากสภาพผู้ป่วยไม่เหมาะสมต่อการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด จะเกิดผลข้างเคียงมากและเป็นอันตรายได้
ผู้ป่วยควรมาพบแพทย์ให้ตรงตามนัด และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพื่อผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์สูงสุด
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ